ข้างในครับว่าจะได้เลขอะไรนะฮะ แล้วก็นี่เป็นกล้องเดียวครับ แบ่งปันมาสีน้ำเงินกะไหล่เงินนะฮะ นี่ ลงยาจีวร ปึ๊บ สวยงามครับ เลข 591 น่าจะใช่ ชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการนะฮะ สวยงามครับ นี่ นี่ แกะครับ แกะลุ้นเลข อยากเก็บสีแดงครับ อยากเก็บสีแดง ว่าสีแดงมาแรง <coughs> เมื่อกี้สีน้ำเงินก็สวยครับ สวยมาก ดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น <coughs> ปึ๊บ สีแดงครับ กะไหล่เงินครับ โอ้โห สวยครับ สวยครับ โอ้ สวยงามมาก ชุดกรรมการเลขครับ เบิ้ลหรือเปล่า 2 2 2 อะไร 229 หรือเปล่า ไม่แน่ใจ 229 229 ครับ โอ้ย น่าเก็บ น่าเก็บ นึกจะเป็นเลขเบิ้ลซะแล้ว 229 ครับ โอ้ย มา ต่อไป เหลือสีน้ำเงินกับสีเขียวครับ มีสามสี เอ้ย กว่าจะได้มา <coughs> นานมาก สีน้ำเงินครับ แหม ได้สีน้ำเงินเหรียญหนึ่ง สวยงามครับ โอ้โห ดูชัดๆ ครับ โอ้ สีน้ำเงินสวย แวบ 242 ครับ เอาเลขหามครับ หาม หาม โอ้ ไทเบิลได้เรียงมา ได้ตองมาในแจ๋วเลยนะเนี่ย 242 ครับ ได้หามครับ หาม โอ้ สวยครับ สีเงิน สีแดง ชุดกรรมการฮะ <coughs> อีกสีหนึ่ง สีเขียว มาดูสีเขียว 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 นี่สีเขียวครับ โอ้ย สีเขียวสวย ครับ ครับ โอ้ เกือบตองครับ 227 ครับ โอ้ ได้เลข 2 แล้วเลย สวยครับ สวยสวย มาแล้วครับ รีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดู สามเหรียญนะครับ เดี๋ยวแบ่งนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้นะครับ